ถ้าเทียบกับเซเว่นนะพลอยก็ว่าบิ๊กซีมินิก็อร่อยนะ ลองชิมได้ทุกคนอันนี้แบบอร่อยจริง บอกต่อ ลองไปชิมนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO นะคะ วันนี้พลอยพาทุกคนมาฝากท้องที่บิ๊กซีมินิค่ะ เสียงยาวไปไหน วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาฝากท้องหนึ่งมื้อที่บิ๊กซีมินินะคะ ด้วยงบของเรานั่นเอง นี่เลยหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างบหนึ่งร้อยบาทเราจะได้อะไรมากินในหนึ่งมื้อบ้าง เอาเป็นว่าก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาด้านใน อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง PLOY TOGO ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าวันนี้พลอยจะได้อะไรมาบ้าง ไป let's go และนี่ก็คือเมนูที่เราได้มาจาก Big C Mini นะคะ ได้มาทั้งหมด สี่ อย่าง จริงๆอ่ะธีมของเราก็จะมีของคาวของหวานแล้วก็น้ำดื่มใช่ไหม แต่ว่าพลอยไปเห็นโอนิกิริก็คือซูชิสามเหลี่ยมอ่ะ มันเหมือนกับที่เซเว่นแต่ว่าที่เนี่ยราคา ยี่สิบสอง บาทพลอยก็เลยลองซื้อมากินว่าจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ของคาวก่อนค่ะ ข้าวนะคะพลอยจะเลือกเป็นอันนี้เลย ข้าวผัดปู ของข้าวของเราในวันนี้พลอยก็เลือกเป็นข้าวผัดปูนะคะ ของ Big Meal นะเลยมีขายที่ Big C Mini มินิ Big C ที่เดียว ซื้อมาในราคา สามสิบแปด บาท เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่า อุ้ยร้อนมากเลยอะ one two three อุ้ยโอ้ยเฮ้ย หอมเนาะ ดูดูปูดูปู
กินปู หอมกินเนื้อปู
ดูดิ น่ากินอะเดี๋ยวเราลองชิมเลยดีกว่า เฮ้ย จะบอกว่า Big C อ่ะ เขาจะแถมส้อมกับช้อนมาอย่างนี้นะคะ เฮ้ย แต่ที่ Big C มินิก็ดีเนาะ เพราะว่า
เพราะว่า
เขาใส่ถุงมาคู่กันแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้เขาก็มีคุณค่าทางโภชนาการบอกนะ ก็กล่องนี้ถ้ากินหมดกล่อง สามร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลดความอ้วนอยู่ก็เสียใจด้วย นี่คือการแกะช้อนอย่างถูกวิธี ใช้ปากปัดไปเลย แต่เอาจริงๆป้าบางเมนูมันก็ไม่ได้ใช้เนาะ ช้อนไอ้ส้อมอะ่ะ เฮ้ยดูเนื้อปูดิ เฮ้ยก็โอเคอยู่นะ สามสิบเก้าบาท มาชิมเลย เฮ้ยให้ดูข้าวก่อน ข้าวคือแบบเรียงเม็ดอะดีเวอร์ อ่ะกลิ่นหอมมาก กลิ่นมันจะแบบออกเป็นเป็นมันมันปูอะหอมมันมันปู ร้อนอะอืม อร่อย อืม รสชาติดี รสชาติอ่ะคือไม่ได้แย่นะทุกคนรสชาติมันก็จะออกไปแบบกลางๆอ่ะ มีความเป็นความเป็นมันๆปูอ่ะแล้วก็มีความเผ็ดของพริกไทย เพราะว่าดีนะส่วนข้าวอ่ะ มันจะเป็นเม็ดแบบเรียงเลยอ่ะเป็นเม็ดร่วนๆซุยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เละด้วยถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเทียบกับเซเว่นนะพลอยก็ว่าบิ๊กซีมินิก็อร่อยนะ ข้าวเซเว่นอ่ะให้เคนลองชิมดิ ว่าข้าวเซเว่นอะถ้าเป็นพวกฟีดอะมันจะไม่ค่อยอร่อยแบบนี้นะเนาะ
ของขาวนะ
ใช่
ใช่ไหม
ว่าอันนี้มันอร่อยกว่านะข้าวมันร่วนไม่ไม่เละแล้วก็
มันไม่เป็นก้อนนะเนี่ย
แล้วก็น้ำมันไม่เยอะดูดิไม่มีน้ำมันเลย
ข้าวไม่เป็นก้อนของยี่ห้อเนี้ย
อืม เฮ้ยดีทุกคนมาลองได้ถ้าใครผ่านบิ๊กซีมินินะลองจอดลอง ก็เดี๋ยวไปดูโอนิกิริเมนูต่อไปดีกว่า โอนิกิริแซลมอนลมควันย่างซีอิ๊วนะคะ และนี่ก็คือเมนูที่สองพลอยเลือกเป็นโอนิกิริราคาเต็มอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท แต่ว่าอันนี้จะเป็นราคาลดเหลือ ยี่สิบสอง บาทนี่เลย พลอยเลือกเป็นโอนิกิริไส้แซลมอนลมควันย่างซีอิ๊วมาเพราะอยากรู้นั่นแหละว่ามันจะเหมือนของทางเซเว่นหรือเปล่า มีปัญหากับการแกะโอนิกิริมากเลยนะ
แกะไม่ได้สักที
มันแกะไม่ได้สักทีไงเอออันนี้ดึงหมายเลขหนึ่งออกฟึบ แล้วก็ต้องฉีกให้มันขาดเลยใช่ปะ แล้วก็ หมายเลขสอง ต้องแงะอย่างนี้ออกมาเหรอใช่ไหมถูกไหม เออเละละ ชึบอ๋อ นี่ทุกคน อ่าแล้วก็หมายเลขสาม ชึบ ก็จะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ อืมอ่ะให้ดูเป็นไง ทุกคนจะเห็นก่อนพลอยนะ เพราะพลอยยังไม่เห็นเลย เว้ย มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เอาจริงๆโอนิกิริอ่ะมันต้องอุ่นก่อนไหมก่อนกินหรือว่ามันทานแบบเย็นได้เลยถ้าใครเคยกินหรือว่าใครกินประจำอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาบอกพลอยทีว่ามันต้องอุ่นก่อนไหมหรือว่าต้องทานเย็นๆอย่างนี้แหละ ดูเผินๆถ้าเอานี้ออกใช่ปะเอาถุงออกแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนของเซเว่นอ่ะเห็นไหม เราลองกินเลยดีกว่าไส้อยู่ตรงไหนวะ อืมนะคะใช่ เฮ้ยไม่ไม่น้อยนะว่าเยอะอยู่นะ ตัวไส้อ่ะ มันมีความกลมกล่อม มันมีความเข้มข้นของตัวซอส แล้วก็มันจะมีกลิ่นควันเหมือนควันฟืนจริงๆอ่ะ ส่วนตัวข้าวอ่ะพลอยมีความรู้สึกว่ามันจะจืดๆหน่อย ถ้าเทียบกับทางเซเว่นนะ มีความรู้สึกว่าเออเซเว่นอ่ะ จะอร่อยกว่านะ ตัวสาหร่ายมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เห็นไหม มันจะนิ่มๆ ปึ๊บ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 อย่างนี้ แต่ถ้ากินรวมกันราคานี้ก็ถือว่าโอเค พอได้อยู่ ให้ลองตากล้องลองชิม นะ สองสาม อันนี้จะเป็นยี่ห้อ King Chef นะทุกคนซื้อได้ที่ Big C Mini ถ้าเกิดว่าใครอยากลองชิมลองมาหาซื้อชิมได้ แต่ถ้าในเซเว่นพลอยไม่แน่ใจว่ามันยี่ห้อของอะไรของโออิชิปะ ถ้าเกิดว่าใครรู้คอมเมนต์มาบอกที แต่ถ้าให้พลอยเลือกอะโอนิกิริที่บิ๊กซีกับเซเว่นอะพลอยว่าเซเว่นโอเคกว่าอร่อยกว่าไปเดี๋ยวเราไปดู เมนูที่สามกันค่ะ ของหวานพลอยเลือกเป็นอันนี้นะคะ เต้าฮวยนมสด และเมนูที่สามนะคะ ก็คือเมนูของหวานนั่นเองพลอยเลือกเป็นเต้าฮวยนมสดนี่เลย ซื้อมาในราคา สิบเก้า บาท มีวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุบอกตรงนี้ด้วย พลอยเคยกินแต่ของเซเว่นนะ เต้าฮวยนมสด แต่ว่าวันนี้จะมาลองกินของบิ๊กซีมินิดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แต่ของเซเว่นน่ะเขาจะไม่ค่อยหวานนะ ไม่รู้ที่อื่นจะหวานหรือเปล่า เต้าฮวยนมสดอันนี้นะคะ จะตาละอองนี่เลย เดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้จะมาหาแบบว่าตาบิ๊กซีของบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวไปแกะดูด้านในดีกว่า เฮ้ยเขาซีลมาดีมากเลยอะ แกะไม่ดีหกนะเนี่ย ซีลมาโคตรเหนียวเลย โอ้ยอุ้ยนั่นไง เรียบร้อย หกไปแล้ว มาดูด้านในนะคะ นี่เลยเขาก็จะมีพวกฟุตตี้มาให้นะ ชิ้นใหญ่เวอร์ ดู มีหลายชิ้นนะคะ เดี๋ยวดูเต้าหวย เต้าหวยนี่เลย เชื้อขาวๆแบบนี้นะคะ สัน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 ไปชิมดีกว่า รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะพลอยไม่แน่ใจว่ามันเปรี้ยวเพราะว่าฟรุตตี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองชิมฟรุตตี้นะ อืม มันมีกลิ่นฟรุตตี้อ่ะแรงกว่าเต้าหวยอีกอ่ะ มันมีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็เป็น มันๆเหมือนนมอ่ะ หวานน้อย หวานน้อยพอๆกับเซเว่นเลย มันมีสับปะรดด้วยนะ มันเหมือนมันเป็นสับปะรดเลยอ่ะ ที่มันไม่มีกลิ่นนมสดแล้วก็เต้าหวยอ่ะ พลอยคิดว่า ไอเนี้ยมันแช่อยู่นาน พวกฟรุตตี้อ่ะ มันก็เลยมีกลิ่นฟรุตตี้อ่ะแรงกว่านะ เนี่ย แต่เอารวมๆแล้วก็คือพอกินได้นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เออ ลองปะ ใครอยากลองชิมนะ มาชิมได้ที่บิ๊กซีมินิเหมือนเดิม ฟรุตตี้ ไม่ใช่ฟรุตตี้ เต้าฮวยนมสดตาละออ แล้วก็เมนูสุดท้ายก็คือ เมนูนี้คุณเคนนำเสนอนะคะ นั่นก็คือ ขอวางอันนี้ก่อน นี่นะคะทุกคน นมเปรี้ยวเราสะดุดตาพอดี เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้เครื่องดื่มเป็นนมเปรี้ยวนะ นี่เลย คืออะไรคะ คุณบอกหน่อย
เปรี้ยว
นมเปรี้ยวยี่ห้อ
เบลล่า
เบลล่า
มีปะ
ราคาเต็ม เก้า บาท แต่เราซื้อ หก บาท เคนอ่ะ จะเป็นคนที่กินนมเปรี้ยวบ่อยมาก แล้วก็จะชอบกินนมเปรี้ยวแปลกๆ ซึ่งพลอยอ่ะไม่ค่อยชอบกินหรอก แต่อันเนี้ยเคนอ่ะแนะนำมาว่าอร่อยก็จะลองกิน ราคาเต็ม เก้า บาท ราคาลด หก บาท แต่เคนบอกว่าซื้อราคา หก บาททั้งปีทั้งชาติเลย ก็เลยไม่รู้ว่าราคาไหนแน่ อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เหมาะกับคนอย่างเราเลยไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
มันไหม
ก็เฮ้ยอันนี้เขามีคุณค่าทางโภชนาการบอกเลยนะ นมเปรี้ยวมันมีคุณค่าทางโภชนาการบอกด้วยเหรอ มีใช่ไหม เดี๋ยวมาดูคุณค่าทางโภชนาการนะคะ พลังงาน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล เก้า กรัม ไขมัน ศูนย์ กรัม โซเดียม ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ก็คือมีน้ำตาลด้วยแหละ เก้า กรัมถือว่าเยอะหรือน้อย อืม เก้า กรัมเยอะหรือน้อย เพื่อนๆคอมเมนต์บอกมาที อืม หอมนะ มันหอมคล้ายๆโยเกิร์ตด้วยอ่ะ
เขามีหลอดมาให้นะ
อืม ถ้าดูดหลอดมันจะไม่ค่อยถึงใจไง การกินนมเปรี้ยวต้องกระดก เฮ้ยหวานน้อยจริงๆ เฮ้ยรสชาติก็ได้อยู่นะ ถ้าเทียบเทียบกับอะไรดีอะบีทาเก้น เออ บีทาเก้น จะคล้ายๆบีทาเก้นเลยเนี้ย
มีสิทธิ์ห้องนะ
ใกล้เคียงกับบีทาเก้นสุด เออ แต่ก็เอาเป็นว่าเราเทียบกับบีทาเก้นละกัน รสชาติใกล้เคียงกัน หวานน้อย แต่จะให้เข้มข้นน่ะ ต้องกินยาคูนมเปรี้ยวอ่ะ เอาจริงๆ
เปรี้ยวหวาน
เออ ยาคูนี่แบบจัดจ้านจัดเต็มเลย ลองชิมได้ทุกคน อันนี้แบบอร่อยจริง บอกต่อ ลองไปชิมนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้ คอมเมนต์บอกพลอยมาด้วย อย่าลืมกด subscribe ช่อง PLOY TOGO ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าพลอยจะพาไปฝากท้องที่ไหนอีก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย